สบายดีพ่วยพี่น้องเนาะสบายดียามเศร้าๆทางหลังเขาดงนอนมันนี้เนาะอยู่ดงดงกพนะัพผาเนาะหาน้าไม้หาขคุดจิล่อหาเห็ดโอ้โหสิได้หย,ยังมักินมนันนี้มันหลุดน้ำการพ่วยพี่น้องเลย อยู่ป่าน้ำไม้เลยน้เพื่พี่น้องได้บ่นะเคย<ม>เห็นแล้วอันหนึ่งงามงามผพพีน่น้องเลยน้ำไม้ไหลซับออกมาแล้วผพ่นพี่น้องยอดงามขนาด พ่ออีกแล้วโอ้โอันใหญ่หรืออันน้อยชิอบอันน้อยเนาะอันใบใหญ่กันใดตัวนี้ถึงแล้วจ้าพออีกแล้ว ยอดงามๆ่ัวพี่น้องเลยน้ำไหม่ขาวงามค่ะขนาดาาเห็ดปลวกบมึงดูชะนังอ้าวหนูแม่แม่นี่ ขำกันหมดเขาเอาแล้วผู clothes, ้หญิง so ก็เด็กๆน้อโกรกันเกิดยังไงดึงเออ เขาเอามาแล้วเล็มเขาชื่อเอานะแม่นี่เงาอันนี้พอได้แล้วแม่ตูกระดาษอ๋อ เลี้ยขาเอาบอกันนะเฮ็ดสีน่ะผลพิณห์น่ะเจ้าจมวะในอะไรไปทางใดบัดนี้ หล่อป่าหล่อดงต่อพ่อแมพี่น้องเลยได้มาแล้วใส่ถุงก่อนทีนี้เรียบพ่อยพี่น้องพุ่นพุ่นพู่พ ได้มาแล้วนี่ก็แมนะอันบ่ใหญ่ไปได้หนอตัวนี้เก็บข้อธงบบดนี้เ <c oughs> ห็ดปวกน้อยบ่อนี่เหอหรืออีหยังเห็ดปูกอักก่แม่นี่นะ สองดอกนี้แม่บอกสองดอกแม่เหมือนดนะมันหักเป็นเห็ดตวกดอกเดียวาแกงเห็ตวกดอกเดียวเห็ดันัอ๋อันกคละดอกสดอกมัดนวหาแกงเตอ ยอดงามขนาดเลยเห็นอีกแล้วยอดใหญ่ขนาด องามงามอว้ยพี่น้องเลยพอแล้ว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 เฮ็ปดปลวกมาพี่น้อง เอาไหนดอกจูมหนึ่ดอกดอกนี่ดอกจูมนยไมหาดอนนี่ไพยเราได้น่ะเอาไหนเขาซับนั่นนั้นทำใจก่อนทำใจแพ้ก็่ได้ ค no รกวาดได้พอทีใส่เก่งำไม้ออย้อยหล่นคุบดคักๆเอาไม่เอาีแห้งกับบดได้มันอย่างนนเหรอได้น้วรผู้พอกัได้แล่นรล่ทางนี้ก็ได้ Nhà ở đây đọc bị đâu? đọc đỏ, phụt, chỉ đỏ, hạ đỏ, phụn phụn, này phụ đọc bây giờ đây đã. Đỏ đỏ thì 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 đã. À trời. À. Này, áo nó bớt này. Sống đó. Ừ, mình hết ông thì chỉ đi. <laughs> Thật ra mình ổ ง่ายอันก็ยับไปหังใดาย่เดี๋ยวนีอ่ะแม่ฮ้จะขีดปะสิชีไ้คำบุปะเช่นี้อีแม่หักแหลนมันจสื่อนาอนี่ย

โอ้ยอยู่บใกลๆหนึ่งบุมาบึมบึมบึมบไม่ถ่างตาเป็นกระเป๊กเนาะป้าเซเบตองมาในเละผ้าหอตีนชุมเจ้าเหยียบนี่ พอเดอถ่ายเพะว่ะมันมวนมวนแบบล้ำหมูมันประทันหมูยักเน่าแล้วผมไม่พิ้องเลยโอ้ยหายใจกะลุดเอา ใช้กระตานะ,อ,ะอื้ออเออย่าเยียบไม่หยียบไปลูกนี่นี่นี่น หยบซะเด้อค่ะในางเจ้าเห็นบอกีบมีเห็นอยู่เห็ยูมงไงนบแล้ว เลือกเขาเอาอีกเลยนี่กะเลือกเขาเอา,เอ,าอีกเลือกเขาเอาก็เอาเอาจชปปะชิปะสิเสียดายพราะมืพี่น้องมีหวังปะมันมว่วนเหมืนพี่นอ้องเอ้ย หมูนั่นหมูนี่ตลอดโอ้ยนี่กระแมนอืออันนี้กระแมนบ้านบินเอาเบิดอันนี้โผหผอมไมพี่น้องกำลังเสีย่ยงออกไปหาหลอดผอมไมพี่น้องเลยไม่ได้ลงคลิปกะ เดี๋ยวฮอาโหลดใช้เบิกนอะกได้หลายสำได้ผมพี่น้องเฮ็ดกะได้หลายหมู่อยูย่แต่รำหวังเขาเอาเนาะกับบนายปันใดหลังจากที่ออกมาเนาะผมพี่น้องนเะอ่ะได้ขึงทุ่งย่างใหญ่น้าไม้น้ำเด็กะน้าไม้ในถุงเอาผูเห็นชับม,มันเมือ่อผู้ผู้ใด เ้ิมน้ำนี่เจียบบัดนึงใช้ช่งนางมงเนี่ยสองธงิม้ามสิบพันจักนี่ต้ห้าสิบพัน่ชาวพันจุ๊บนะได้นอำลาพระจักษเนาะพุพี่น้องชะนังเลยชอง่อทนทางละอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ กดมากราะดิงดด่งน้ำ <laughs> <laughs> จังเสือดิพาร์คิดเป็นหม่จากซองเฮาเ,เนาะไปแล้วสบาย,ยดีเอาเพียงเลี่ยงบมมีเงินเลี่ยงมีเงินทุกคน